ท่านไปห้ามเขาได้ไหม ท่านสามารถไปห้ามห้ามเขาได้ไหมเวลาเขาทะเลาะกันห้ามได้ไหม ไม่ได้หรอก อาจจะโดนมีดด้วยนะใช่ไหมครับ อ้าวฉะนั้นแล้วถ้าบ้านไหนที่เขาทะเลาะกันถ้าเกิดบ้านคุณอยู่ข้างเคียงเขาเนี่ยให้คุณย้ายบ้านหนีนะครับ อย่าไปอยู่ เอามากันไว้เออดีแล้วนะครับเอาดูสาเหตุหลักๆเลยส่วนใหญ่นั้นเรื่องของไฟฟ้าซะส่วนใหญ่จริงไหมท่านนี่ท่านมาดูเอาง่ายๆเลยพฤติกรรมของการใช้ไฟฟ้าของคุณ แน่ๆๆๆปลั๊กนี้นี่ ผมถามนิดนึงครับคุณยังใช้ปลั๊กกลมๆกันอยู่ไหม ยังใช้อยู่ไหมปลั๊กกลม เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ใช้แบบไหน ปลั๊กกลมยังปลั๊กกลมยังใช้เหรอครับใช้อยู่ใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากนะ อ๋อทำประกันไปได้ใช่ไหมแต่ใช้มันปลอดภัยนะ ปลั๊กกลมๆมันยาวสามเมตรห้าเมตรสิบเมตรดึงออกให้หมดไหมไม่ใช้งานเออต้องดึงออกให้หมดแต่ส่วนใหญ่ดึงออกหมดไหม ไม่หรอกมันยาวสามเมตรห้าเมตรสิบเมตรถ้าดึงออกหมดมันแกะ กะกวาด ยากจริงไหมท่านนะพวกเราส่วนใหญ่ได้หันมาใช้ปลั๊กแบบนี้กันเป็นปลั๊กแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหม ทำไมหันมาใช้ปลั๊กแบบนี้เพราะอะไร อ่ามันมีฟิวส์ปิดเปิดฟิวส์เรียบร้อยมีอะไรอีก นี่ มีสวิตช์ปิดเปิดนี่สะดวกต่อการใช้งานไม่ต้องดึงปลั๊กไฟออกถูกต้องไหมอ่าสายไฟมัน ใหญ่มีหลายเต้า เสียบนี่กี่เต้าเสียบ หกเต้าเสียบพอไหม ไม่พอไม่จะรวยไปถึงไหนครับ นะ ปลั๊กแบบนี้ห้ามใช้กับพวกเตาปิ้งเตาย่างรู้จักเตาปิ้งเตาย่างไหมครับเออหมักเนื้อเสร็จเรียบร้อย มาเลยเอาเตาปิ้งเตาย่างมาเสร็จปุ๊บลากปลั๊กมาเสียบเสร็จแล้วนี่เสียบปุ๊บ เร่งไฟ ปุ๊บ เฮ้ยไฟมันดับมันตัดใช่ไหมเร่งอีกเอาให้มันเต็มแม็กซ์ไปเลยปุ๊บพอเร่งไฟเสร็จแล้วเป็นไง ปลั๊กคุณเป็นไร ฟิวมัน ขาดเมื่อฟิวขาดคุณทำไงทีเนี้ย นะ ฟิวขาดจบช่างมาไขควงเลยต่อตรงสุดยอดเอาจนมันละลายทั้งปลั๊กอะนะถึงจะหยุดนะจริงไหมท่านนะ ถ้าเป็นปลั๊กแบบนี้ห้ามใช้พวกเตาปิ้งเตาย่างถ้าเป็นเตาปิ้งเตาย่างต้องใช้ปลั๊กแบบไหนครับ ต้องใช้ปลั๊กแบบไหนครับเตาปิ้งเตาย่าง ต้องเป็นปลั๊กที่สายไฟมัน ใหญ่และมันไม่มี ฟิวส์คือมาโดยของมันโดยตรงของมันเลยนะแต่ว่าคุณต้องควบคุมดูแลมันเองนะครับนะพวกเราชอบมาปลั๊กมานี่พัดลม ลากปลั๊กพัดลมมาเสร็จปุ๊บเสียบ นี่กดพัดลม พัดลมไม่หมุนทีวีไม่ติด ดึงปลั๊กมาเสร็จปุ๊บบีบ เคยบีบไหมครับไอ้ที่ขาปลั๊กนะ บีบให้มันแน่น เสียบเสียบ แน่นมาก ไฟมาสะดวกจริงไหมพอสักพักหนึ่งคุณเคยไหมคุณบีบแล้วครับไฟก็ยังไม่มาคุณทำไงครับ ดึงปลั๊กออกดึงออก แยกออกทางออก อันนี้เคยไหม เคยครับอันนี้คุณผ่านมาหมดแล้วนะครับ บางบ้านนะ น่ะ ดึงปลั๊กมาทำไง เสียบปลั๊กดีๆเสียบไม่ได้ตะแคง เอ๊ะแย่แย่เนี่ยเนี่ยแย่ไปด้วยเลย ต้องมุมนี้เท่านั้น ไฟถึงมาอันนี้เป็นแบบนี้ไหม โอ้นี่คุณเสียงมากเลยนะ อันนี้คุณอยู่ยังไงครับเนี่ยอย่ามาทำที่กรมชลนะ แก เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมนี้เนี่ยใช่ไหมท่าน เมื่อคุณเสียบปลั๊กสิ่งอะไรเกิดขึ้น เออเมื่อคุณใช้ไฟเสร็จปุ๊บเริ่มเกิดเป็นประกาย ประกายไฟต่อจากนั้นเกิดเป็นความ ความร้อนต่อจากนั้นเกิดการหลอม หลอมละลายจริงไหมท่าน ปลั๊กไฟของท่านวางไว้กลางบ้านไหม ปลั๊กไฟท่านวางไว้กลางบ้านไหม ไม่มีทางปลั๊กไปวางไว้ตรงไหน โน่นติดขอบผนังโน่นนี่ราวตากผ้าโน่น โซฟาโน่นขอบเตียงโน่นจริงไหม พอ spark ลุกไหม้ ไฟไหม้ ไฟฟ้าดับเฮ้ย ไอ้ที่มันไหม้กองไฟฟ้าอยู่มันดับด้วยไหม มันดับตามไฟฟ้าบ้านคุณไหม ไม่มีทางครับมันก็จะเกิดการลุกลามต่อเนื่องนั่นเองโอเคไหมครับการใช้งานปลั๊กแบบนี้เขามีมาตรฐานเลยครับมันจะมีระบบสปริงของมันในตัวเมื่อไอ้คุณนั้นเวลาเสียบแล้วนั้นมันจะหนีบเข้ามาแล้วก็หนีบไว้แล้วมันก็ไปครับมันแน่นนั่นเองโอเคไหมไอ้ที่แบบหนีบตามเวลาระวังให้ดีแล้วกัน นะ ไม่น่าเชื่อว่ากรมชลยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะ นะอย่าทำแบบนั้นโอเคไหมครับนี่บางบ้านท่านดูเนี่ยเป็นแบบนี้ ปลั๊กเนี่ยปลั๊กคุณแบบนี้ไหมกลมๆไม่นะมันมีสามเต้าเสียบมันไม่พอ ใช่ไหมเพราะที่บ้านมีอะไรบ้าง ชั้นวางทีวีคุณมีอะไรบ้างหนึ่งมีทีวีสองมีอะไรอีก อ่ามีดีวีดีมีอะไรอีก เครื่องเสียงถูกต้องไหมอ่าข้างหน้าทีวีจะต้องมีอะไรวางตั้งไว้ พัดลม สามเต้าเสียบพอยัง ไม่พอใช่ไหมสร้างคอนโดให้มันอยู่เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยบางบ้านเป็นแบบนี้จริงไหมดูทีวีไปด้วยบางคนก็รีดผ้าไปด้วยใช่ไหม ทุกอย่างซื้อได้หมดเนี่ยแต่ถามว่าปลั๊กไฟนี่ซื้อได้ไหม ทีวีสี่สิบสองนิ้ว ตู้เย็นนี่เครื่องใหญ่มาก เครื่องซักผ้านี่ต้องฝาบนเครื่องเสียงนี่ใหญ่โตยกชุดมาเลยทุกอย่างซื้อได้หมดไม่มีปัญญาซื้อปลั๊กไฟ เพราะปลั๊กไฟต้องซื้อเงินสดนอกนั้นผ่อนได้หมดเลย ก็เป็นแบบนี้จริงไหมท่านนี่อันตรายมากเลยนะนะท่านดูเนี่ย ปลั๊กไฟ นี่ก็ปลั๊กทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยไอ้กรมชลทำแบบนี้ไหม ไม่มีนะบ้านท่านแบบนี้ไหม ไม่มีนะเออท่านมันเสี่ยงมากเลยท่านดูเนี่ย อันตรายมากเนี่ยบีบ บีบเสร็จเสียบนี่เสียบนี่เอ้ยปลั๊กนี้มันเสียแล้วอ่ะสองเต้ายังใช้ได้อยู่บางบ้านเอาจนกว่ามันจะหมดเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ น้ำมุดอะไรไปทำรังไว้เต็มหมดเลยจริงไหมท่าน อู้เสี่ยงนะถ้าบ้านใครทำแบบนี้นะเปลี่ยนใหม่เถอะนะครับมันไม่ปลอดภัยนั่นเองนะเนี่ยท่านดูเนี่ย ไม่ใช่ ที่มันชาร์จในตัวได้ โดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับโทรศัพท์มือถือนะท่านนะบ่อยครั้งมากนะท่านนายเล่น เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆท่านจะรู้ใช่ไหมโทรศัพท์มือถือเวลาคุณเลิกใช้งานก็คือตอนที่คุณนั้นหลับใช่ไหมครับแต่เวลาคุณจะนอนเนี่ยคุณต้องทำไง เออชาร์จแบตเอาไว้เมื่อคุณชาร์จแบตไว้คุณวางไว้ตรงไหน บนหัวนอนที่นอนคุณเป็นอะไร เป็นฟูกอย่างดีเป็นผ้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเมื่อเกิดความร้อนเกิดการระเบิดอะไรจะเกิดขึ้น นั่นแหละครับนะเวลาคุณชาร์จแบตควรวางไว้บริเวณอาจจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆเนี่ยเออมันยังช่วยท่านได้ถ้าคุณไปวางบนที่นอนเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับมีมาแล้วนะครับ นะเกิดขึ้นมาแล้ว เอาเนี่ยพัดลมเนี่ยพูดถึงพัดลมเนี่ยท่านดูบ้านท่านมีพัดลมไหมครับ บ้านท่านมีพัดลมไหมเอาอย่างน้อยกี่เครื่อง เอาอย่างสองเครื่องคุณเคยไหม เสียบพัดลมเสร็จแล้วเนี่ยคุณกดเบอร์หนึ่งพัดลมไม่หมุน กดเบอร์สองพัดลมไม่หมุนขยับปลั๊กกันแล้วก็ยังไม่หมุนแต่คุณจำเป็นต้องใช้เอามือคุณเนี่ยไปปั่นพัดลมนี่เคยไหม เคยไหม เออต้องถอดกระจังหน้าออกใช่ไหมเมื่อถอดฝาหน้าออกเสร็จปุ๊บมือคุณปุ๊บ รีบดึงมือกลับแล้วค่อยเร่งเบอร์สองเบอร์สามถูกต้องไหมเออถ้าเกิดว่าคุณลืมปั่นเนี่ยมันหมุนไหม มันไม่หมุนมอเตอร์มันทำงานไหมเมื่อคุณเสียบปลั๊กไว้อยู่ มันร้อนเกิดความร้อนนั่นเอง มีหนักกว่านั้นอีกนะ กดเบอร์หนึ่งปั่นพัดลมหมุนแล้วต้องการให้มันสายพัดลมเรานะให้มันสายครับแล้วพัดลมไม่สายคุณทำไงครับ อยู่เนี้ยอันนี้เราทำไงกัน มือเราใช่ไหม จับกระจังหน้าพัดลมใช่ไหมครับ แวะเนี่ยอันนี้ยังทำแบบนี้กันไหม ผมยังทำอยู่ โอ้ยทำนะ พัดลมทำไมต้องมาปั่นมันเกิดจากอะไรทำไมเราต้องมาปั่นบ่อยครั้งมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากอะไรเอ่ยท่านทราบไหม ถูกต้องครับมันเกิดจากตัวซีพัดลมของมันนั้นไหม้มันเสียนั่นเองท่านรู้จักตัวซีพัดลมไหม อ่าถ้าใครจบช่างมา เอาช่าง มีไหมเอ่ย อ้าวเคยถอดพัดลมไหมครับ ข้างหลังเคยครับท่านเคยถอดพัดลมไหม เคยใช่ไหมครับอ่าท่านมาดูนะอ่าดูครับนี่เรียกว่าตัวซีพัดลม เมื่อเราถอดด้านหลังมาแล้วเนี่ยคุณจะเจอตัวซีพัดลมที่คุณจะไปต้องปั่นนั้นเกิดจากตัวซีพัดลมตัวซีพัดลมเนี่ยมันไหม้ โอเคไหมครับให้คุณทำไงเอ่ย คุณไม่ต้องไปซื้อพัดลมเครื่องใหม่ให้คุณทำไง ให้คุณเปลี่ยนตัวซีลพัดลมเนี่ยเอามันมีสายอยู่สองเส้น ภาพไม่ชัดมันจะเป็นเส้นสีอะไรครับ สีดำกับสี สีแดงถ้าบางเครื่องจะเป็นเส้นสีดำทั้งสองเส้นเลยให้คุณดึงปลั๊กไฟออกเสร็จแล้วคุณก็ตัดขั้วนี้ออก ทั้งสองเส้นเนี่ยคุณตัดออกไปเลยแล้วคุณดึงเอาตัวซีลพัดลมเนี่ยมันจะมีล็อกแค่ตัวเดียวคุณไขควงน่ะขันออกไปแล้วคุณหยิบเอาตัวซีลพัดลมเนี่ยครับไปที่ร้านขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ารู้จักร้านอมรไหม อมรคลองถมบ้านหม้อเขาก็มีขายรู้จักไหมครับเนี่ยโลตัสปิ่นเกล้าเนี่ยไอ้โลตัสเลยเนี่ยจรัญเลยเนี่ยเขาก็มีขายอยู่บอกว่าซื้อตัวซีลพัดลมนะครับบางทีถ้าเราจำไม่ได้คุณก็หยิบไปไปเป็นตัวอย่างใช่ไหมเอาให้เขาดูเอาแบบนี้นะตัวละสามสิบห้าบาท เมื่อคุณได้มาแล้วคุณทำไงต่อ เอามาติดตั้งไว้ให้เหมือนเดิม เมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้วคุณจำเป็นจะต้องต่อขั้วให้ถูกนะ ถ้าคุณต่อขั้วผิดอะไรจะเกิดขึ้น พัดลมไม่ช็อตแต่พัดลมเครื่องนี้มันจะหมุนผิดด้าน ถ้าคุณต่อขั้วผิดนะจากที่มันหมุนมาฝั่งนี้มันจะต้องเย็นอยู่ข้างหน้ามันจะเย็นอยู่ข้างไหนครับพัดลมคุณก็เย็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะว่าคุณบ้าอีกโอเคไหม ตั้งกล้องง่ายๆทำไง ดึงปลั๊กไฟออกยังไงต่อ ต่อขั้วใหม่แค่นั้นเองหมดไปกี่บาท สามสิบห้าบาทท่านไปซื้อเอาเนี่ยโอเคไหมครับอันนี้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียนี่นะท่านนะแนะนำท่านนะ เดี๋ยวก็เกิดจากพัดลมเอาพัดลมเข้าไปอยู่ในมุ้งอันตรายมากนี่พัดลมเพดานมันปั่นไม่ถึง นะเปิดฝ้าเพดานนะเปิดพัดลมเสร็จปุ๊บเป็นไง มันไม่หมุนไม่มีเวลาปั่นออกมาทำงานหรือออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาเสร็จปุ๊บเป็นไง พัดลมเกิดการช็อตไหม้ลูกไฟหล่นลงมาข้างล่าง มันโดนอะไรครับ โดนพื้นพรมโดนอะไรอีกที่หลับที่นอนของท่านเกิดการลุกลามต่อเนื่องนั่นเองอันตรายมากนะครับในเรื่องของพัดลมเอามาดูทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งครับนี่นี่ ที่นราธิวาสสิบแปดก็เกิดจากเรื่องนี้เกิดจากการจุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งเอาไว้ คนไทยนับถือศาสนาพุทธจุดธูปกี่ดอกครับ สามดอก แต่คุณเชื่อไหมครับคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธชอบเล่นอะไร ชอบเล่นหวย สามดอกเอาอยู่ไหมครับ ไอ้งวดที่แล้วพลาดเอาอยู่ไหม โดยเฉพาะวันพระตรงกับวันหวยออกนี่สุดยอดสามดอกเอาไม่อยู่มาเป็นกรรมเนี่ย อันนี้จริงไหมท่าน เนี่ยบางบ้านเป็นแบบนี้นะเนี่ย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  สาธุขอสามตัวตรงๆนี้เถอะไอ้งวดที่แล้วพลาดใจใจอยากได้ งวดที่แล้วออกอะไร งวดที่แล้วออกอะไรครับงวดที่แล้ว ออกศูนย์ ศูนย์หกข้างบนออกอะไรครับ ข้างบนออกอะไรนะ แต่งวดที่แล้วมีคนถูกไหม มีเหรอมีที่นี่มีถูกไหม ใครถูกหวยบ้างปีที่แล้วงวดที่แล้วถูกใช่ไหมครับส่งให้ผมบ้างนะ อันนี้เขาส่งให้คุณยังตอนนี้ งวดนี้ที่จะถึงนี้เขาส่งให้คุณยัง เขาส่งมาทางไลน์นะ คุณต้องส่งต่อเก้าคนนะ ถ้าคุณเก็บไว้คุณไม่มีทางนะครับนะพระวัดป่านะส่งมาประจำมานะคุณต้องส่งต่อนะให้ผมบ้างนะใช้หนึ่งเก้าเก้า <laughs> รอลุ้นเหมือนกันงวดที่แล้วพลาดจริงไหมไอ้ไง หิ้งพระท่านมันทำมาจากอะไรหิ้งพระ หิ้งพระเหล่านั้นทำมาจากอะไรครับทำมาจากไม้นี่ ทำมาจากไม้แล้วมันเป็นไม้อะไร ไม่ใช่ไม้พยุงส่วนใหญ่จะเป็นไม้อะไร ไม้ที่ออกมันเป็นไม้อัด บาง ตัวนะครับมันเป็นกระดาษอัดแข็งเลยนะครับไม้บางๆนะ ทาสีอย่างสวยงามลงเลกเกอร์ทาสีอย่างสวยงามเลยพระท่านอยู่ตรงกลาง ธูปเทียนอยู่ด้านข้าง จริงไหมครับบางบ้านชอบสะสมก้านธูปบางบ้านเอาดอกไม้ไปถวายแล้วเคยเก็บไปทิ้งไหม โอ้ยเต็มเลยอ่ะมือนี่จับดอกไม้บีบเข้ามานี่เป็นผุยผงได้อ่ะเป็นแบบนั้นนะครับจริงไหมครับท่าน ท่านไหว้พระจุดธูปเทียนไหว้พระเสร็จปุ๊บท่านเข้าหลับเข้านอนใช่ไหม ไม่มีใครดูแลเลยพระท่านนั่งอยู่ตรงกลางท่านมองเห็นท่านตั้งเทียนไม่ดีเนี่ยเทียนล้มเนี่ยพระนั่งอยู่ตรงกลางมองเห็นเทียนล้มนี่ท่านมีน้ำใจจับตั้งให้เราไหม ท่านมียื่นมือมาจับตั้งให้เราไหม ไปไหน ตั้งให้เรามีไหม ไม่มีพอเทียนล้มอะไรจะเกิดขึ้นมันไม่อะไร ไม่หิ้งพระพอไม่หิ้งพระพระท่านอยู่ไหม พระท่านอยู่บนหิ้งพระยังอยู่ไหม ไม่อยู่พระท่านไปไหน เออพระร่วงลงไปข้างล่างพระรอดไหม รอดที่มาของพระรอดคือพระร่วง นี่แหละท่านจริงไหมท่านท่านดูเลยครับไม่มีทางพระท่านไม่มีอยู่แน่นอนไปแล้วนะครับแล้วก็เกิดการลุกลามต่อไปนั่นเองนะครับระวังด้วยนะครับในเรื่องส่วนนี้ ถ้าท่านไม่มีเวลาในการควบคุมดูแลก็อย่าไปจุด ท่านไปโบสถ์ไปวิหาร วัดใหญ่ๆโตๆแถวอยุธยาแถวสุโขทัยให้คุณนั้นไหว้พระในโบสถ์ในวิหารให้ไหว้ไหม ให้จุดธูปไหม ไม่ครับต้องไปจุดอยู่ที่ไหนครับ อยู่ด้านนอกในบ้านท่านถ้าท่านไม่มีเวลาควบคุมดูแลอย่าไปจุดครับนะแต่ถ้าเรามีเวลาควบคุมดูแลอยู่จุดได้ไหว้ได้บูชาได้โอเคไหมครับมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ อยู่ที่ใจนะไหว้ทุกวันกราบไหว้ทุกวันขอพรทุกวันได้มันต้องมีถูกบ้าง ครับพอใช้ไฟฟ้าโอ้เทคโนโลยี <laughs> ใช้ได้นะเอามาดูอีกอย่างนะครับเรื่องของแก๊สหุงต้มนี่ท่านมาดูท่านเคยได้ยินข่าวแก๊สระเบิดไหมครับ เคยได้ยินไหมแก๊สระเบิด เคยได้ยินไหม ในชีวิตท่านเกิดมาเนี่ยเคยเคยเห็นถังแก๊สมันระเบิดไหม แต่เราได้ยินว่าแก๊สมัน ระเบิดแล้วที่จริงแล้วอะไรมันระเบิด อ่ะแก๊สระเบิดใช่ไหมแต่เป็นถังหรืออะไรระเบิด ไม่ใช่ถังแก๊สมันระเบิดนะครับเป็นการระเบิดจากการจุดติดไอแก๊สอย่างเฉียบพลัน สังเกตง่ายๆท่านทำกับข้าวท่านเปิดที่แก๊สเปิด คุณมาจุดที่เตา แป๊กแรกไฟไม่ติด แป๊กที่สองไฟก็ยังไม่ติดพอแป๊กที่สามเป็นไง พรึบจริงไหมถ้ามันรั่วเต็มห้องล่ะแล้วคุณทำให้เกิดประกายไฟ มันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นครับเรียกว่าการระเบิดจากการจุดติดไอแก๊สอย่างเฉียบพลันนั่นเองโอเคไหมครับนะนี่ท่านมาดูเอาง่ายๆท่านต้มน้ำอยู่ รอระหว่างน้ำมันจะเดือด ยังมีเวลานะพวกเราชอบทำไงระหว่างน้ำวันจะเดือดทำไง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปแล้วยังมีเวลาอยู่คุณทำไงครับเดินไปเปิดทีวี เล่นโทรศัพท์เข้าห้องน้ำใช่ไหมเออสักพักหนึ่งไปไงเดินออกมาทำธุระเสร็จแล้วเดินออกมามาดูที่หม้อเอ้าทำไมไฟมันดับล่ะเอาน้ำไม่เดือดเอาแล้วแฟนกำลังมาเนี่ยหิวจะด่าแน่เลยคุณทำไงกันทีเนี้ย ไปจุดที่เตาใช่ไหมครับแก๊สนี่ยังออกมาไหม แก๊สออกมาอยู่พอเสร็จปุ๊บแป๊บไปไง บึ้มทันทีเลยมีมาแล้วนะครับนะตรงนี้ท่านเนี่ยนะตรงสี่ย่านนี่แหละเนี่ย <laughs> ล่าสุดเลยนะครับนะ ดูเลย บางบ้าน ไม่มีเวลาทำกับข้าวซื้อกับข้าวแกงถุงไปจำเป็นต้องอุ่นเนี่ยดูพะโล้บ้านนี้ พะโล้อุ่นพะโล้ไว้เนี่ยคือต้องเป็นไข่เยี่ยวม้าถึงจะกินได้ อันนี้ใช่ไหม พฤติกรรม <laughs> เป็นแบบนี้ไหม ถ้าท่านใดยังเป็นแบบนี้นะครับเป็นคนขี้หลงขี้ลืมท่านระวังนะครับนะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นให้มันผ่านพ้นไปก่อนนะบางคนก็ ทำกับข้าวด้วยทำความสะอาดบ้านไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยซักผ้าไปด้วยรีดผ้าไปด้วยสุดยอดคือทำทุกอย่างหลายอย่างมากแล้วก็ยังหลงหลงลืมนั่นเองโอเคไหม นะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองโอเคไหมครับนะมาดู อ่ะนั่นคือเรื่องของสาเหตุต่างๆนะนะครับผมไปเร็วนิดนึงกระชับเลยอาจารย์นะท่านผู้ชม ใครเคยเห็นไฟไหม้บ้างในห้องนี้มีไหม ท่านใดเคยเอาที่ไหนครับ วัดของตลกอ๋อล่าสุดใช่ไหม อ่า ในซอยวัดเล็กท่านเห็นคนแรกเลยใช่ไหม เป็นไทยมุงที่ดี ออกไปเกือบท้ายแล้วก็เหตุการณ์นี้มีเรื่องเล่าเหมือนกัน ไฟไหม้ข้างๆวัดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไฟไหม้ในวัดนะไฟไหม้บ้านของตลกใช่ไหมครับอ่าขณะที่ไฟไหม้มีงานศพด้วย ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ข้างๆนั่นแหละกำแพงนั่นแหละ พอผมเข้าไปดับไฟปรากฏว่าเจอ เจ้าภาพงานศพเนี่ยแบกโลงศพวิ่งไปวิ่งมา อันนี้เจอจริงแล้วควันมันเข้าไปในวัดเต็มหมดเลยนะเราพวกผมก็เข้าไปในวัดแล้วก็ปีนกำแพงเข้าไปดับไฟที่นั่นเจอมาไม่ทักทายผมบ้าง อ๋อ ทีหลังก็ทักทายบ้างนะที่เจอหน้ากันนะครับช่วยกันได้นะครับโอเคไหมครับเอามาดู เนี่ยพฤติกรรมของคนเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้เขาทำยังไงกันบ้างท่านดูนะครับส่วนใหญ่ในชุมชนเป็นแบบนี้ ท่านดูบ้านหลังนี้ ไฟไหม้ชุมชนไผ่สิงโต ท่านได้อยู่แถวนี้บ้างนี่เลย ท่านดู หลายๆที่ผมเจอแบบนี้บ่อยครั้งมาก
ออกไปข้างนอกลูกออกไปข้างนอกลูกออกไปข้างนอกไปข้างนอกลูก
ไฟไหม้บ้านท่านดูพฤติกรรมของบ้านหลังนี้เขาทำยังไงกันรวมทั้งอาสาสมัครด้วยและเพื่อนบ้านด้วย
ช่วยออกมาดน
หมาดูหมาเนี่ย
ไม่ได้ใช่ป่ะมันมันอยู่กี่ตัวเนี่ย เฮ้ยโดนโดนไปช่วยเขาหน่อยโดนไปช่วยเขาหน่อยเร็วไปช่วยนี่หน่อยโดน
อุ้ย ออกมา
มีอีกไหมพี่มีอีกไหมครับ พี่พี่
หมาวิ่งเข้าวิ่ง
ขี่ออกมาขี่ออกมาตัวเล็กมานี่ลูกมานี่มาเออ
หมาหมา
เอาออกไปอีกโดนออกไปอีกหน่อยนึงออกไปอีกหน่อยนึง เอาเอาออกมาอุ้มออกมาพี่อุ้มออกไปครับ ระวังด้วยนะโดนระวังด้วยระวังด้วย ไอ้โดนวิ่งออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
โอ้โหหมาเยอะจริงเลย
ตอนนี้เป็นนาทีระทึกนะ
นี่เจ้าของบ้านเสื้อลายเจ้าของบ้าน
ตัวนี้ออกไปก่อน มานี่ลงมา
ของมาใส่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยพี่มามา มาพี่มา เอาโดนเอาออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปห่างๆ เดี๋ยวเสร็จผมโทรหานะครับเดี๋ยวเสร็จผมโทรหาครับคุณต้อม ระวังสายไฟสายไฟไฟเลยไฟมันช็อตเมื่อกี้ไฟมันช็อต แม่งระเบิดแม่งระเบิด เฮ้ยมันระเบิดแล้วว่ะแม่งลุกแรงแล้วว่ะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอันตรายแล้วอันตรายแล้วไฟไฟ ไฟไฟ ไฟ โอ้โห ดูแม่งลุกดิ
ท่านดูคลิปนี้แล้วเห็นอะไรบ้างครับ เห็นอะไรบ้าง ไฟไหม้บ้านเขาเขาทำไง ไฟไหม้บ้านหลังนี้ผู้ชายเสื้อลาย ผมโปนะครับเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของบ้าน ไฟไหม้ชั้นไหนครับ ไฟไหม้ชั้นบนแล้วเจ้าของบ้านกับอาสาทำยังไงกัน มัวได้ขนอะไร
หมา
เออขนของทีวีเป็นนิ้วได้มาสองเครื่องเอามาได้ พัดลมเอาออกมาได้ หมาสี่ตัวเอาออกมาได้รอดหมดเลยแต่ลืมไปว่าไฟไหม้อยู่ชั้นบนมันเป็นบ้านอะไรครับ เป็นบ้านไม้เมื่อเป็นบ้านไม้ไหม้ชั้นบนอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ยุบมันก็พังลงมาเมื่อพังมาเสร็จปั๊บเจ้าของบ้านน่ะมัวจะขนของอ่ะเก็บของอยู่ปรากฏว่า ฟุบมาเป็นไงเจ้าของบ้านติดอยู่ในกองเพลิงครับ แล้วอาสาสมัครซึ่งอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ขนหมากันอยู่เนี่ยเห็นคนติดอยู่ข้างในกล้าเข้าไปช่วยไหม คุณกล้าวิ่งฝ่ากองไฟไปดึงเขามือมามีไหมวิ่งไปแบกมาไหมมีไหม เพราะใส่ชุดธรรมดาใช่ไหมเจ้าของบ้านเสียชีวิตหมาสี่ตัวรอด ทีวีออกมาได้พัดลมออกมาได้แต่เจ้าของบ้านเป็นไง เสียชีวิตครับแล้วท่านดูสิ ถ้าเป็นท่านท่านทำแบบนี้ไหม เสียดายของมีค่าจนเริ่มคิดถึงเจชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ดูสิ ไฟไหม้แน่นอนพวกเรานั้นตื่นเต้นตกใจกลัวมากเวลาไฟไหม้เนี่ยคิดถึงอาคารสูงเนี่ยเวลาไฟไหม้มาเนี่ยมันมืดไหม มืดจากไฟฟ้ามัน ดับหามืดจากความอะไรครับกลุ่มกลุ่มควันนี่พอมีกลุ่มควันเยอะมันมืดเนี่ยคุณตกใจไหม กลัวไหมอ่ากลัวเริ่มตกใจแล้วนะครับนะครับที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของแก๊สพิษ ถ้าคุณสูดเข้าไปเนี่ยจะทำให้คุณนั้นเป็นลมสติคุณนั้นเหนื่อยล้าได้ใช่ไหมท่านแล้วท่านก็ติดอยู่ในกองเพลิงนั่นเองนะ ความร้อนของไฟนั้นมันมีความร้อนสูงมาก กลุ่มควันพิษที่เกิดจากความร้อนก็ต้องดีกลุ่มควันพิษที่เกิดจากไฟไหม้อะมีความร้อนไหม มีไหมครับ ถ้าคุณสูดเอากลุ่มควันแก๊สพิษที่มีความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเข้าไป จะทำให้ปอดคุณนั้นหยุดทำงาน เมื่อปอดคุณหยุดทำงานจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ใครเป็นคนพิสูจน์มา คือจุดไฟเสร็จแล้วเนี่ยร้อยอุณหภูมิร้อยห้าสิบองศาแล้วลองสูดไปเนี่ยปอดมันจะหยุดทำงานเมื่อปอดหยุดทำงานเสียชีวิตไหม เสียชีวิตจริงๆครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองจุดไฟนะครับ แล้วตั้งอุณหภูมิไว้นะ เมื่อตั้งอุณหภูมิได้ร้อยห้าสิบองศาเสร็จแล้วคุณวิ่งเข้าไปนั้นแล้วคุณสูดเข้าไปดู มันจะจริงไหม ปอดไหม้ครับเสียชีวิตทันทีเลยนะเวลาที่คุณใช้งานหนีไฟนั้นมีเวลาจำกัดผมอยากให้คุณนั้นดูคลิปนี้และเป็นข้อเตือนใจของคุณอย่างดีเลย เกิดเหตุไฟไหม้แล้วติดอยู่ในห้องไม่สามารถออกไปได้ ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงคุณถึงจะรอด มาดูนะครับคลิปนี้ เป็นคลิปเหตุไฟไหม้ที่ ผับโรถเก้าเก้าเก้าจังหวัดอะไรครับ จังหวัดอะไร จังหวัดชลบุรีจังหวัดพัทยา
ฝั่งนั้นน่ากลัวเวลามันไหม้เนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย เขา
ไฟไหม้รุนแรงมาก ชายเสื้อสีส้ม
ไฟไหม้บ้านหลังใหญ่
โลนมาติดอยู่ข้างใน
ที่เจ้าของบ้านมันยังไม่ขนมา
ตามเจ้าที่ความช่วยเหลือ
ไม่ขนไม่ขน
ตำรวจมาแล้ว เอาปืนไปด้วย
มีกระเป๋ามาบ้านหลังนึงอ่ะ แล้วมันเป็นโล่งๆตรงฟองมันนี้คือสนามไงขนขนขนไปไว้ที่นู่น พอแป๊บเดียวทั้งหมดข้างหลัง
เข้าข้างหน้าเข้าไม่ได้จำเป็นต้องเข้าจากด้านข้างของตัวอาคาร ปีนรั้วกำแพงเข้าไปตรงที่เหลือ ไม่รู้ว่าติดอยู่ห้องไหนแต่จำเป็นต้องช่วยเหลือเร่งด่วนเลยใช้ค้อนทุบผนังได้ทุกห้องเลย คือไม่รู้ว่าติดอยู่ห้องไหน
สวัสดีพี่ ตกลงทันหรือยัง เออผมว่าแฟกซ์มาก่อนนะ โอเคโอเค
ท่านดูครับเขาติดอยู่ในห้องนี้
คือ
ไฟไหม้ลุกลามเข้ามาถึงห้องนี้อยู่แล้ว
แฟกซ์มาแล้วโทรมาบอกผมนี้ว่าส่งแฟกซ์ผมจะรีบออกไปให้เขาก่อนแล้วเอกสารมาที่หลัง
หาติดอยู่ห้องนี้
ครับครับครับ
เราเจอคนที่ติดอยู่ด้านในนะครับ ทุกคนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย สูดกลุ่มควันพิษเข้าไปเสร็จแล้วก็เป็นลมสติไปครับ คนนี้ชีพจรได้หยุดเต้นหัวใจได้หยุดทำงานแล้ว รีบนำออกมาเสร็จแล้วรีบทำการปั๊มที่หัวใจ ต้องช่วยภายในสี่นาทีคนนี้ถึงรอด ติดอยู่หลายรายมาก ในห้องนี้มันไม่มีออกซิเจนเหลืออยู่เลย เสื้อเหลืองนี่ก็ช่วยไปก็ยิ้มไปอะนะ ผู้หญิงคนนี้นะครับเสื้อลายคนนี้เนี่ยถือว่าดีกว่าคนอื่นเขาเลยนะครับยังมีสติอยู่ มือที่กำโทรศัพท์ไว้แน่นนะ ยังไงก็ไม่หายนะแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับโทรศัพท์ได้นะมีคนโทรมาตลอดเวลา ท่านดูคนนี้เนี่ย ท่านดูท่านเห็นอะไรบ้างเนี่ยภาพในทีวีเนี่ยชัดเจนเลยท่านดูเลยครับสภาพ ใบหน้าแดงก่ำ ตาได้เมื่อลอย น้ำลายฟูมปาก เกิดจากอะไรครับ เกิดจากอะไร อ่า ผมถามท่านห้องนี้ถูกไฟไหม้หรือยัง ห้องนี้ยังไม่ได้ถูกไฟไหม้นะครับแต่ว่าไฟไหม้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ข้างๆอยู่ด้านนอกซึ่งกำลังลุกลามจะมาห้องห้องนี้อยู่แล้ว วิ่งเข้าไปหลบปรากฏว่าควันเยอะมากไม่กล้าไม่ออกไปวิ่งไปหลบที่ห้องเก็บของเมื่อเราห้องเก็บของเสร็จแล้วเป็นไง ไฟเมื่อลามเข้ามาเสร็จแล้วมันเข้าทางไหนครับควันเข้าทางไหนครับ ควันเข้า